บอกกินหอดอีพอบ่บอกแล้วไหม พอเอ้ยจ้ะอืม พอเอ้ยจ้ะ อืม สบายดีป้าลุง มื้อนี้มาพบพ้อกับป้าจ่อยกับน้องวาสนาคือเก่า มื้อนี้ก็ครบสองเดือนเต็มจ้า บ่ดอกบ่ ครบสองเดือนเต็มผู้หลีบ่ลูกบ่ ใช่สองเดือนนี้เฮ็ดหยังได้แน่เฮ็ดสองเดือนนี้เบิ่ง ฮะ ให้ให้เก่งบ่สองเดือนนี้ฮะ หึหึหึ เออ บ่ บ่ลูก เอ้ยอีหล่าแม่สองเดือนแล้วบ่ลูกบ่ บ่ เอ้ยอย่าให้เด้อลูกเด้อ เด้อ เด้อ มื้อนี้พ่อบุญบ่อยู่อย่าให้เด้อลูกเด้อ เด้อ อีหล่าเป็นคนฮู้เด้อลูกเด้อ อีหล่าใหญ่แล้วอีหล่าสองเดือนได้ได อันนี้บ่ลูกบ่ เฮ้ยเลี้ยงแป๊บเดียวสองเดือนแล้วลูกสาวหล่าแม่นี่ บ่ลูก บ่ เออ เออ เออเออบ่ลูก หืม ไผ อืมให้บ่นะ หยัง อีหล่าจมหยัง อืมเฮ้ยอยากโชว์จะพุ่งอันนี้อยากโชว์จะพุ่งให้ป้าลุงมึงอันนี้บ่ เฮ้ยกักเลยอันนี้บ่ บ่เฮ้ยบ่ลูก หืม ไส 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 โอ้ยให้บ่ บ่ แม่บอกว่าแนวไร บอกว่าให้อีหล่าฮู้ บ่ให้อีหล่าให้แม่เว้าหัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย บ่ลูก บ่ อุ้ย อุ้ย หึ หึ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 ใช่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  หึ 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 ใช่ลูก มันเขียนเขียน นอนอยู่นอกบ่ หรือเขานอนห้องบ่ เอออยากนอนนอกน้ำหน้าผ้าบ่ บ่ บ่ลูกบ่ หึ นอนนอกบ่ บ่ หรือนอนในห้องเขาบ่ หึ หึ บ่ไอทิดนอนนำมาจ๊ะ บ่ ไอทิดมานอนน้ำเฮาบ่มัน บ่ บ่ บ่ลูก หึ วาย วาย ติงดิงติงติงดิงติง เฮ้ย อีหล่ากินฮอดพอบ่ลูกบ่ บ่ กินฮอดพอฮะบ่ บ่ อืมพ่อไปหาเงินมาซื้อนมให้อีหล่า ให้อีหล่าจึงจึง จึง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 หมด เด้อเด้อเฮ้ยอีหล่าบ่อยากกินจิบ่ลูกบ่บ่อยากกินบ่ อีหล่าอยากกินน้ำบ่ บ่ บ่ ลูกอยากกินน้ำบ่ บ่ลูกบ่ ฮะ ฮะ บ่ ลูกอยากกินน้ำบ่ บ่ โอ้ย อาเชิญ อาเชิญ อาเชิญมาเฮือนมาซาน แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งค่ะหาผ้าก่อนแป๊บหนึ่งเด้อ อย่ารอก่อนลูกเด้อ อย่าจังจังกูจักคำมารอลูกเด้อ นี่น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้วอ่ะมาลูกอ่ะ อ่ะ กินได้ไหม น้ำเลยลูกอืมน่าอีหล่าอยากกินน้ำอีดีอันนี้ มาลูก นมให้กินบ่กินบ่ อีหล่าอยากกินน้ำ มาลูก พัดลมก็เอาเนี้ยมาอีกก็ได้นะพาฉันไปคูกันนอน หืม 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 อิ่มแล้วลูก อิ่มเรียบร้อย อิ่มเรียบร้อย ลูก อืมบ่ โรยแหละบ่สิอืม โรยแหละ โรยแหละ โรย โรยแหละบ่สิเออ โรย บ่ลูก บ่ เฮ้ย บ่ โรยแหละเบิ่งแม่ห้องให้มา มันตำเบิ่ง อึ๊บ ตำได้ ใช่ดอก นิ่งแท้มื้อนี่บ่ อีหล่ะคือฮู้แท้ก็มื้อนี้ คือฮู้แท้ก็มื้อนี้ นอนอิ่มพี่น้องเอ้ยนอนเบน นอนเบนนอนอิ่มเนี่ย บ่ลูก อ่ะอ่ะอ่ะแม่กำลังชมมาฮู้แท้ สิหายแล้วบ่ซะบ่ บ่ หืม หืมอีหล่ะอยากลูกบ่ลูก หืม บ่ บ่ เจ้าอยากลูกบ่ อย่าให้อย่าให้อย่าให้เดี๋ยวแม่ให้อุ้มลูก อ่ะนอนจันอยากนอน นอนลูกนอน เอ้าบ่นอนบ่ซะ เอากอดนะกอดนะกอดนะ อืม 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 ให้เบิ่งเบิ่งแขนจ้ะมาเบิ่ง อ่ะอ่ะ อ่ะนอนอยากนอนจ้ะ จมอีสังนี้นอนรถลูกละนอนรถ นอนลูกเนาะ บ่ต้องตื่นรอบเลิกเริ่มนี่เด้อ นอนยาวๆแล้วเด้อ เอาเบิ่ง แม่นั่นให้ อย่าชี้อย่าชี้ตาลูกละ เบิ่งแม่นะ เสือกมันอายุอาญะแท้ อ่ะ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  เบิ่งเถอะเบิ่งแม่เอาหมอนออกให้มาอีหล่าบ่มักบ่ อีหล่าบ่มักบ่ อืม อ่ะ อ่ะอีหล่าบ่นอนบ่เดี๋ยวนี้ ยังบ่ง่วงบ่ มาเอานอนดินอนดินก็ได้จ้ะ อืม อืม อ่ะนอนดินก็ได้จ้ะ ยังบ่ง่วงบ่ บ่ลูกบ่ บ่ อีหล่ายังบ่ง่วงบ่ หืม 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 อืมโอ้ยอย่าไปเอามือนั่นนะลูกละ อืม ไก่ ไก่ ไก่ลูก อืม ไหน ไหนเด้อ หืม ไหน อีหล่าหาหยังลูก หืม หาหยังเด้ ลูกแม่หาหยังเด้ ลูก บ่ หืม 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 ไหน หืม หืม ไหน ส่วนมากเพิ่นก็นอนตะแคงพี่น้องนอนนอนเวลาบ่รับสิเพิ่นสินอนหงาย บ่ลูก เพราะว่านอนตะแคงเพิ่นนอนหึงพี่น้องป้าจ่อยเพิ่นนอนตะแคง แต่เวลาเพิ่นนอนดิ้นมาสิเพิ่นนอนหงาย ใส่ลูกใส่ ใส่ จ้าเอ๋พี่แม่อยู่พี่ลูก แม่อยู่พี่ แม่อยู่พี่ แม่อยู่พี่เด้ จ้าเอ๋ ใส่ลูก ใส่อีหล่าแนมหายังพี่พี่มอนขางยายอยู่ หืม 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 มาลูก อีหล่าแนมหายัง แนมหากระตุ้นแล้วบ่ลูกบ่ แนมหากระตุ้นบ่ หืม หืมหืม หืมมาลูกหืมอีหล่าหายัง บ่ หืม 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 เอากระตุ้นหน่อยจัง กระตุ้นหน่อยจัง อุ้ยนิ่งแท้ ว่ะ หูแท้ หูแท้ ลูกแม่หูแท้ บ่ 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 อีหล่าแม่หูแท้มัน บ่ บ่ลูกหืม หืม หืมเอ้ย อาจารย์ว้าย แม่อาบน้ำได้ไร มาเฮือนมาซานบ่ เอ้ย มาเลย หืม ไหน ไหนเด้อ ไหน มื้อนี้มื้อนี้ขี้ข้านออบ่มื้อนี้บ่ บ่ ขี้ฮอดพอบุญบ่จังบ่อนะ บ่ บ่ ถ้าออบัดพ่อบุญมาพุ่นบ่ บ่ หืม หืมคือนิ่งค่ะลูกล่ะ หืม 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 มาลูก อะไร หืม ไหน บ่ คือนิ่งแค่ก่อน คนหน่อยคิดฮอดพ่อจักอันนี้บ่ บ่อีหล่าคิดฮอดพ่อจัก บ่ บ่เด้อ หืม เอ้ยตัวหังนอนเห็นมื้อเช้านี่ เวลาเราบอกเราเราบอกว่าเรา ไปพอไปเฮ็ดเวียกกันเด้อโดดนอน บ่ บ่เด้อ หืม นิ่ง แท้ก็มา นิ่งแท้ก็ มา ว่า เอ้ย บ่หรอก บ่ หืม อ้ายง่วงแล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่ดึงเสื้อให้ แม่ดึงเสื้อให้ อ่ะนอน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 อ่ะกอดนะกระตุนตุนหน่อยตุนกอดนะ มานอนบ่ หืม ไถ หืม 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 ไถ ไถแล้ว เบิ่งเสือนะเบิ่งแม่พับแขนให้ เวลาอีหลาจับหันจับนี่มันจะได้ขนาด ตายแล้ว บอกกินหอดอีพอบอกบอกได้ไหม พอเอ้ยจ้ะอืม พอเอ้ยจ้ะ อืม พอเอ้ยจ้ะ ห้องนั้นไหม ห้องนั้นไหมจะกี่ห้องแล้วกัน หืม บอก เฮ้ย บอก บอกเราว่าละมาก่อนละมาก่อนแล้วสิพาไปหน้าเราอะอีหลายไปบ่ ไปว่าไปหาในตู้ฮะบ่ หืม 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 บ่ละ หืม บ่ละ หืม เมืองก็สีง่วงแน่แล้วมื้อนี้ แต่ก็ย่าเพิ่นพี่น้องอ่ะเพิ่นบ่บ่งอแงละพ่อนะ บ่นอนก็บ่เป็นหยัง บ่ได้งอแงกะ ตู้บ่ลูกผ่านให้หนาวอยู่บ่ลูก หญิงฟ้าเอ้ย หนาวอยู่บ่ลูกตู้บ่ผ่าน เบิ่งคือเฮ็ด เสือรุดบาตะแจะอยู่แซ่อันบ่ลูก หืม หืม บ่ คือนิ่งแท้อันนี้บ่ลูก หืม หืม ปกตินี่นะ คือนิ่งแท้กอมานี่คือหู้แท้กอมานี่บ่ลูก ฮะ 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 อีหล่าแนมยังลูกนะ ฮะ อีหล่าแนมยังทางน่ะมาแนมคักให้ลูก ฮะ นอนบ่อ่ะนอนจ้ะนอน นอนก็นอนจ้ะ นอนบ่แม่ตบตูดให้บ่ ตบตูดให้บ่ลูก หาบ่ หึ นิ่งแท้เด้คือเป็นคนฮู้ผู้ดีแท้เด้อันนี้บ่ ใหญ่สองเดือนได้ก็นอนง่ายบ่ลูกบ่ บ่ บ่ อีหล่าสองเดือนได้ได้ อีหล่าแม่นี่ได้ บ่ลูก หึ แม่อาทิตย์โทรนำไอทิตย์แหละ อยู่เพื่อนเพื่อนข่อยนี่ได้ อยู่เพื่อนข่อยนี่ กับป้าจ้อยเหรอ <laughs> แม่เพิ่นก็จะว่า เออ เออนอนอยู่อู่นะเต้นเต้นอยู่อู่นี่ นี่ไอทิดโทรหาไอทิดเลย ไอทิดมานอนอยู่ ฮะ คม เป็นไงเช้าหนาวแล้วด้วย ยังหนาวอยู่ ไอทิดไข่ ไอทิดไข่ มาเลย โดยโดย นิ่งเนี่ยก็ ว่าคนนี้ซึมกี่ฮอดพอจักกัน ว่า ซึมแน่นี่ เฮ้ยนิ่งคักอันนี้รออันนี้ มาลุ นอนอ่ะแล้วนอนนะลูก ตื่นดิ่นแต่หึงเลยพี่น้องเนาะ นอนเว้นเบิดมือเด้อวันนี้ <laughs> นอนแข่งกันก็แม่เด้อมื้อนี้ ง่วงแฮงเมื่อคืนนี้เพิ่นบ่นอนพี่น้องเนาะ ตอนเช้ามา เลยง่วงอ่ะ กลางเว้นมาง่วงนอนหากระตื่นเบิ่งสามโมงนี่ อาบน้ำให้เพิ่นแต่สี่โมงหัวพี่น้องเนาะ ยังอากาศมันเริ่มเย็นแล้วบ้านป้าจ่อยเริ่มลมออกแล้วพี่น้องเนาะหัวลมออกแล้ว เริ่มเย็นแล้วพี่น้องเลย นอนเรียบร้อยแล้วป้าลุงเอ้ยด่านน้อยมื้อนี้บ่ได้เอาให้ป้าลุงเมืองช่ำมื้อนี้ เพราะว่าเพิ่นง่วงพี่น้องเลยเนาะเลยนิ่งอยู่มื้อนี้ พูนเพิ่นสิมาตื่นช่วงเลิกผู้พี่น้องเลยเนาะเพิ่นสิอ๋อช่วงเลิกผู้ปิดไฟก็บ่ได้แล้วเลิกๆผู้พี่น้องเลยเนาะสิอ๋อช่วงนั้นพุ่นแหละ อ่ะนอนลงเนาะ เนาะ นอนอยู่นอกบ่แม่พานอนอยู่นอกเนาะ เนาะนอนน้ำไอทิดนอนน้ำหน้าพาเนาะ เนาะ นอนนอกเนาะ โอเคพี่น้องอะเนาะป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้เพื่อน้อง วาสนาอิงหรือว่าอิงฟ้านั่นก็ ค่อยดิ้นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะเพิ่น ง่วงๆซึมๆพี่น้องเอ้ยเนาะง่วงง่วงบ่แม่นซึมดอกเพิ่นง่วง เพิ่นได้นอนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้เอาให้ป้าลุงเมืองเซิมคลิปนี้เนาะเดี๋ยวคลิปเมืองคลิปหน้าพูดพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็ครบสองเดือนพอดีพี่น้องเลยเนาะ ป้าลุงเลย ไปแล้วป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อเนาะจอยก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปป้าจ่อยตั้งแต่ต้นจนจบโดยที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะ จอยก็ขอบบุญขอบคุณหลายหลายเด้อไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี